สวัสดีครับ ผมซินแสคริส มังกรสามประสานนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ในกรุง Perth Australia ครับ ด้านหลังผมคือโบสถ์ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ คือเซนต์แมรี่ครับ ท่านจะเห็นว่าโบสถ์เซนต์แมรี่เนี่ยมีการกระตุ้นโชคลาภหรือกระตุ้นในเรื่องของการมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่สองประการนะครับ ประการแรกท่านจะเห็นสายน้ำที่วิ่งมาตรงกลางโบสถ์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นการกระตุ้นโชคลาภของพลังชี่ตัวหนึ่งนะครับนะ อีกอันที่น่าสนใจนะครับ ตามผมมานะครับนะ อีกด้านหนึ่งของโบสถ์ถ้าท่านจะเห็นก็คือ คืออยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเลย เพราะฉะนั้นพลังชี่จะวิ่งเข้ามานะครับ และตัดด้วยสายน้ำเพราะฉะนั้นโบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆ และท่านก็จะเห็นว่าโบสถ์นี้มีความแหลมที่เป็นยอดหมายถึงความฉลาดในยุคของศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างมีพลังและมีชื่อเสียงโบสถ์หนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ